สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหลังคานะครับ เวลาโมเดลหลังคาเนี่ย จากในตัวหลักนะครับผมว่านะ การโมเดลหลังคาใน Robot หรือโปรแกรมอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็น โปรแกรมงานวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ มันเป็นอะไรที่ ผมบอกตรงเลยโคตรยากเลยนะครับ <coughs> โคตรยากแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ ใช้ เวลากับตรงหลังคาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทีนี้มันก็มีวิธีการนะครับในการโมเดลหลังคาให้รวดเร็วนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องดูในตัวโปรแกรมเองก่อนว่ามันมีwizard ตัวไหนช่วยเราได้บ้างนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมใช้ ในส่วนของ ไอ้พวก library นะครับ พวกนี้นะครับเข้ามาช่วยในการ build ในส่วนของ frame ในส่วนของ truss อะไรพวกนี้นะครับ หรือ typical อะไรพวกนี้นะครับ มันก็ช่วยเราได้นะครับ ไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยได้นะครับ อย่างเช่นผมเลือก ในส่วนของ truss แบบนี้นะครับ plate and shell อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มันเป็นตัวช่วยที่ดี แต่ในบางกรณีนะครับ ถ้าเราคิดแล้วว่ามันไม่สมควรที่จะเป็นแบบนั้น หรือมันควรจะเป็นในลักษณะที่เราควรคิดแบบให้มันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกัน แต่ผมแนะนำในส่วนของ typical structure ก่อนนะครับผมกดเข้ามาปั๊บ <coughs> มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับระยะ L นะครับผมเซไป 12 high นะครับ 1.25 นะครับ fill ตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของช่องนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 6 ช่องนะครับ 6 ช่องก็ตกช่องละ 2 เมตรผมใช้เป็น 12 แล้วกันนะครับ กด apply ไปก็ได้นะครับ มาดูคำสั่งต่อไปนะครับ distance ก็คือในส่วนของการยกตัว truss ขึ้นใช่ไหมครับ ตัวดีนะผมใส่ไปจุด5อย่างนี้นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับในส่วนของ section นะครับว่าเราต้องการใช้อะไรบ้าง upper chord low chord diagonal อะไรพวกนี้นะครับ อย่างเช่น upper chord นะครับ มันก็จะมีให้เป็นในลักษณะของ เหล็กที่ถูกกำหนดมาแล้วนะครับอย่างของ ผมจะเลือกของ Thailand อย่างนี้นะครับFamily เป็น ไปก็ได้นะครับ อันนี้มันเหมาะสำหรับงานโรงงานเนาะถ้าในมุมมองผมนะฮะ4.5 โอเคนะครับ low แล้วครับเอาเท่ากันนะครับ low เอาเท่ากัน นะครับเหล็ก 4 นิ้ว 4.5 โอเคนะครับ diagonal นะครับกับ post diagonal ก็คือตัว ถักเอียงๆนะครับ ตัวทะแยงนะครับ diagonal พอจะไปใช้ สัก 80 3.2 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนโพสต์นะครับโพสต์ก็น่าจะใช้ตัวเท่าๆกันนะครับ มา Thailand นะครับ แล้วก็ ไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ apply ปุ๊บ โมเดลปุ๊บโอเคนะครับเราก็ได้ตัวทัดขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวทัด นะครับ เราก็สร้างเสาสร้างอะไรต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปย่อยๆของตัวพวกนี้ออกมาอีกนะครับ ในส่วนของโครงหลังคาเนาะอันนี้ก็คือ เราใช้ในส่วน wizard นะครับ สร้างเป็นตัวช่วยขึ้นมา แต่ถ้าอยากเปลี่ยนเหล็กแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเอาก็ได้นะครับ อย่างถ้าจะทำต่อใช่ไหมครับ ผมก็จะกดในส่วนของ structure ขึ้นมางานคอลัมน์นะครับ อะไรพวกนี้วางลงไปนะครับ อย่างดาวลงไปสัก 6 เมตรนะครับ แบบนี้ปึ๊บ เอาใหม่นะครับ cancel นะครับ ดาวไป 6 นะครับ begin ปึ๊บ ปึ๊บไป นะครับ เลือก mirror นะครับ อันนี้ซ้ำกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะหลงกับคำสั่ง mirror พวกนี้มากนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ นะครับ คือไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยจำนะครับ ไม่ค่อยจำกับคำสั่ง mirror ทุกโปรแกรมเลยนะครับ เป็นกับทุกโปรแกรมเลย นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ copy ออกไปแบบนี้ต่อนะครับ อันนี้คือการโมเดลนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ผมจะนำมาใช้นะครับ นั่นก็คือการ import ไฟล์ DWG หรือ DWF เข้ามา อันนี้มันเป็นโครงสร้างที่ ผมต้องบอกว่าถ้ามันเป็นงานโรงงานทำได้สบายนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านล่ะนะครับ เพราะว่าในผู้เรียนสอบถามมาว่าเห็นในทรงปั้นหยาอย่างนี้นะครับ แล้วทรงอื่นเราจะทำยังไง ในกรณีที่เราอยากจะเอามาใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมี โปรแกรมสามัญประจำเครื่องนะครับ สิ่งที่ เรามีนะครับ เราเอามาใช้ต่อได้นะครับ อย่างเช่น SketchUp เป็นต้นนะครับ ในกรณีที่ เราไปเจอบ้านนะครับ เจอบ้านเจออาคารในแบบที่ว่า เป็น การแบบเขาเรียกว่าอะไรหลังคามันค่อนข้างจะ มีความ ชิบหายไว้ว่าในตัวมันนะครับ อย่างผมทำออกมา ในลักษณะแบบนี้ อย่างเป็นตัว L อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้ว โปรแกรมที่จะมาช่วยทำหลังคา ผมก็เลือกใช้เป็น 1001 บิตนะครับ องศาที่ 30 แล้วกัน นะครับแห้งออกมาเมตรหนึ่ง แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ถ้าเอาไปขึ้นโมเดลใน Robot นะครับผู้เหนื่อยเหมือนเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า สติแตกไปเลย ก็ได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะวางตัวบาร์กว่าจะวางตัวนู่นนี่นั่นต้องมาแบ่งแผนแบ่งอะไรออกไปอีกนะครับ มันค่อนข้างจะ ยุ่งยากและซับซ้อน นะครับ แต่ถ้า คุณสามารถโมเดลใน Robot ได้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อันนี้ผมแนะนำในแนวทางในลักษณะที่ว่าเป็นอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนมากมาย คือเราสามารถใช้ ฟังก์ชันในการ Import ข้อมูลจากโปรแกรมอื่นๆ ที่มัน support กัน ในลักษณะที่เป็น source file ที่รองรับกัน นะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้จะเข้าใจง่ายกว่า ทีนี้นะครับเราจะแบ่งอะไรกันยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ผมก็จะสร้าง สี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่กว่าตัว โมเดลหลังคาเองนะครับ แล้วผมก็จะ make group เข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ ไอตัวนี้แหละนะครับ โดยผมจะจับยึดเข้ามาตรงกลางแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนเราดีไซน์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบ่งในส่วน ของจันทัน ตะเข้สัน ตะเข้รางอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้แหละนะครับ ถ้าผมจะวางจันทัน จันทันสมมุติว่าผมวางไว้ 1.2 หรือ 1 เมตร นะครับ หรือถ้าจะเอาให้มันถูกต้องนะครับ ผมจะแบ่งจาก center ของตัวสันตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกมาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ผมก็จะลบทิ้งไป ผมก็จะดึงชุดนี้เข้ามา ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มนะครับ Copy มันออกไป 1 เมตรคูณ 5 แบบนี้คูณ 6 จบที่ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ผมก็จะ Copy ออกไป 1 เมตรนะครับ คูณอีก 6 จบตรงนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาออกไปก่อน นะครับทีนี้เราก็จะมาสร้าง แนวสำหรับการ ทำนะครับผมก็จะเลือก face ตัวนี้ก่อนคลิกขวานะครับแล้วก็ intersect face with model ปึ๊บ มุมนี้ก็ intersect face with model นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาลบ แผ่นพวกนี้ออกไป ให้เหลือสักแผ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้งานต่อ เราก็จะได้ลายตัวนี้ออกมานะครับทีนี้ผมก็จะบิดตัวนี้ไปด้านนี้ นะครับแล้วก็ Copy มันมา วางไว้แบบนี้นะครับเราก็จะ Copy เหมือนเดิมนะครับให้มันตรงกัน แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ปึ๊บคูณเข้าไป2มันจะไม่ตรงกันนะครับ เรียบร้อย มาตรงนี้นะครับ intersect face with model เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลบ ตัวนี้ทิ้งไป นะครับคือผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ยน่าจะมี SketchUp แล้วก็บางท่านก็เรียนคอร์สกับผมไปแล้วนะครับในส่วนของ SketchUp เราสามารถนำมันมาประยุกต์ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ ปึ๊บคูณเข้าไป10คูณเข้าไป12แบบนี้นะครับผมก็จะเลื่อน ตัวนี้เข้าไป นะครับเลื่อนเข้าไปเลยแบบนี้ กดที่ Face Intersect with Model นะครับ เลือกทั้งหมด เอาไว้ตัวหนึ่งนะครับลบที่เหลือทิ้งนะ ทีนี้ตัวนี้นะครับเราก็จะดึง มันเข้ามา แล้วทุกท่านจะ รู้เลยว่ามัน ง่ายนะครับเหนือความคาดหมาย with model นะครับจบ แล้วก็ในส่วนด้านนี้นะครับจะลากเส้นเองก็ได้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับแต่ผมจะ ใช้วิธีการของผมนี่แหละนะครับเนี่ยบิดแค่ตัวนี้มาเอาตัวนี้มาวางไว้แล้วก็ เอามันลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงซ้ายขวานะครับทีนี้ copy ออกมานะครับ คูณ3ผิดนะครับผิดต้องดึงออกมาก่อนนะครับดึงออกมาปั๊บแล้วก็มาไล่ออกไป อ้าวไม่ได้ copy แล้วโอ้โทษทีนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเราก็ดึงออกมา1 เมตรแบบนี้คูณ2 เรียบร้อยนะครับ คลิกเลือกที่ face แล้วก็ intersect face with model เรียบร้อยแล้วก็ลบทิ้งเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอาไอ้ตัวนี้แหละครับ ไปใช้งานต่อนะครับ เดี๋ยวผม select only เลือกเฉพาะ face delete ทิ้งนะครับ ให้มันเหลือโครงแค่นี้ นะครับ ให้มันเหลือโครงแค่นี้แหละ แล้วก็ ผมจะทำการ save นะครับ save as ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ save as มันรับแค่ตัว ผมจะเซฟเป็น roof แล้วกันนะครับ ใช้เป็น DWG ก็ได้นะครับ ที่จริงผม test ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมต้องการความชัวร์ก่อนนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่หน้าตัว Robot นะครับ มาที่คำสั่งไฟล์แล้วก็ Import เข้ามานะครับ การ Import เข้ามานะครับ มันก็จะได้ในลักษณะที่เป็น แบบนี้ ผมก็จะวางลงเลยนะครับ insert point วางไว้ตรงปกติก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ทำแกนทำอะไรขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้สร้าง grid ขึ้นมาสมมุติผมสร้าง grid ขึ้นมานะครับ add เข้าไป distance เดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ x กับ y นะครับ x กับ y 0 0 นะครับ ตัวโมเดลนะครับสร้างที่ขนาด ลืมเลยนะครับ ลืมไปเลยนะครับ สร้างที่ขนาดเท่าไหร่เนาะ อันนี้มันขนาด 7 เมตรนะครับ รวม 2 ข้างลบออกข้างละเมตรก็จะเหลือ 5 เมตรนะครับ ก็เป็น 5 นะครับ ตามด้วย 1 ก็ add ไปนะครับ add ไปอีกนะครับ apply ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาดูในแกน y นะครับ add เข้าไป 5 นะครับ 1 add เข้าไป z นะครับ add เข้าไปก่อน ยกสูงขึ้นมา 0.5 นะครับ 0.5 แล้วก็ขึ้นมา 3.5 สมมติชั้นเดียวนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น value apply ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ กด ปิดไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้ทำยังไงต่อนะครับ เราก็จะ move มันนะครับผมว่า move ได้นะครับ move ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาปรับนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะทำโครงสร้างต่อนะครับ ตัวนี้ผมก็จะ move มาตรงนี้นะครับ เนี่ยเพราะว่าแกน original นะครับ มันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วมันจะพอดีกันกับตัว นี้พอดีนะครับ ผมก็ตัดบทไปที่หลังคาเลยแล้วกัน นะครับ เพื่อให้มัน รวดเร็วนะครับ ส่วนเสาส่วนอะไรก็ค่อยขึ้นกันไป นะครับ อย่างถ้าจะขึ้นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นล่างๆล่างๆให้นะครับ เสาหน้า 45 เอาตามนี้ก่อนนะครับ เอาเป็น up นะครับ สูงขึ้นมาอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 1 กดผิดนะครับ cancel ไปก่อน 4.0 แบบนี้นะครับ ที่เหลือมันก็จะเป็นชุด support ที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้มาดูหลังคากันนะครับ ผมก็จะใช้ อะไรดีนะครับ ใช้เป็นเหล็กนะครับ เราสามารถใช้บาร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ มาเป็น steel นะครับ ใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ผมเอามาแค่2ตัวนะครับ ผมก็จะเริ่มสร้างก่อนอื่นนะครับ ปรับ snap ก่อน นะครับ snap setting นะครับ grid axis ไม่เอานะครับ nodal ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะ snap ตามโหนดไป แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะสร้างแบบ เร็วๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 125 นะครับ แทบจะไม่ใช้คำสั่ง trim นะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ หรือว่าจะ Copy ตัวนี้ตามแนวยาวไปนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าขี้เกียจลากนะครับ เลือกชิ้นงานนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Copy นะครับ Copy จากตรงนี้มาตรงนี้ นะครับ คลิก select นะครับ คลิกขวามา select ตรงนี้เสร็จปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้พวกคำสั่ง trim คำสั่ง ที่เราต้องใช้นะครับ อย่างมุมนี้นะครับ ก็จะ rotate ไปนะครับ ก็เอาจากตัวนี้นะครับ ก็จะมาด้านนี้ปึ๊บ select ใหม่นะครับ เป็น xz นะครับ ตัวนี้ก็จะ วิ่งมาด้านนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ จะไปให้ผมไหม ไม่ไปนะครับ เนี่ยไม่เป็นไร ผมชอบมีปัญหากับการ mirror มากนะครับ แล้วก็ นะครับ trim นะครับทีนี้ select bar ก่อนนะครับ2ตัว แล้วก็มาตรงนี้ ประมาณนี้แบบนี้นะครับ ไม่หลุดจากนี้แน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เราจะใช้ center มาช่วยก็ได้นะครับ center มาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ yz ปึ๊บ ก็เข้ามาทางนี้ มาด้านนี้นะครับ ก็เป็น xz นะตรงกลางอยู่ตรงไหน ตรงกลางน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ yz อีกทีหนึ่งปึ๊บ นะครับ แล้วก็ xz ไม่ถูกแล้วนะครับ ต้องเป็น ตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง copy นะครับ ดึงจากตัวนี้มาหาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็จะ copy ไปนะครับ เดี๋ยวผมปิด section ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของที่เหลือนะครับ เราจะใช้วิธีการยังไง นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ถ้าจะมาด้านนี้มันก็ต้อง rotate ใช่ไหมครับ rotate หมุนมาด้านนี้มาด้านนี้ใช้ mirror ไม่ได้นะครับ มันต้องหมุนกลับมานะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะถ้าผมดูนะครับ เดี๋ยวจะลอง rotate ดูนะครับ rotate ดู กดผิดนะครับ ไม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเสียเวลา <laughs> นะครับ ลองผิดลองถูกไม่ดี ในส่วนด้านนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะสร้างตัวบาร์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อน นะ ปั๊บ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดู ในสิ่งที่ เหลือนะครับ อย่างบริเวณนี้นะครับ ก็จะสร้าง เป็นบาร์มาให้ดูนะครับ Copy ก็ได้นะครับตัวนี้ จะได้เร็วนะครับ Select element นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ copy มาวาง แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา select element ตัวนี้นะครับ อันนี้ปรับเป็น1ก่อนนะครับ เหลือไม่กี่ชิ้น เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เด้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบตั้งชิ้นงานขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้แล้วนะครับไอ้ตัวที่ผมสอนไปนะคือมันเป็นการใช้ เครื่องมือในตัวโปรแกรมเองนะครับ แต่อันนี้คือวิธีลักไก่มันนะครับ ลักไก่แล้วก็ ใช้ความสามารถของการนำเข้าซอร์สไฟล์แบบอื่นเข้ามานะครับ ผมก็จะตัดละนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ใส่ cladding ถ่ายโหลดวิเคราะห์แรงจบนะครับสำหรับทรง พิลึกกึกกือเดี๋ยวมีอีกนะครับเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีหลายๆทรงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับโดยวิธีนี้แหละครับง่ายที่สุดแล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับเราเลือกเปิดปิดมันได้นะครับ เราเลือกที่จะไม่โชว์มันก็ได้ก็แค่มาปิด on เท่านั้นเองนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ได้โครงหลังคาที่ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องไปแบบโอ้โหดึงไปดึงมา translation แบบโอ้โห เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สร้างหลังคาโดยวิธีเทคนิคลักไก่นะครับลักไก่จริงๆนะครับ ก็ลองดูนะครับผมว่าถ้าทำแบบนี้ได้นะครับโครงหลังคาจะมายากแนวไหนก็แล้วแต่ทำได้หมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้ใช้ SketchUp เป็นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Export ไฟล์ออกมาเพื่อมาเป็น background ให้เราขึ้นโครง นะครับอันนี้เป็นวิธี ที่ผมคิดว่า ง่ายและเร็วที่สุดแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องไปใช้ คำสั่งที่มันยุ่งยากมากกว่านี้แล้วนะครับอันนี้คือ เป็นการใช้งานร่วมกันนะครับ ก็เป็น BIM โปรแกรมนี่แหละครับใช้งานร่วมกันโดยใช้ outsource ของตัวไฟล์ที่มันสามารถเชื่อมต่อหากันได้และใช้คุณสมบัติของฟังก์ชันของตัวโปรแกรมมันเองนะครับเอาเข้ามาช่วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของหลังคาที่เป็นทรงอื่นๆกันนะครับว่ามันจะมี ความยุ่งยากซับซ้อนไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทำมาหลายๆตัวให้ดูนะครับโอเคครับผม